พ่อนวล
พ่อนวลอินทชัย
อ๋อพ่อนวลอินทชัยเป็นคนแปลงแม่ต่อมอินทชัยเป็นผู้ให้สัมภาษณ์แม่ตอนนั้นเอาไม้ที่ไหนมาแปลงนะ
พ่อไปเอาปลากะ
ป่าแถวไหนครับ
ป่นที่บ้านทำบ้านปีนอย่างบนไหน
ไปขนมานะแม่เนาะ
ไปขนมา
แม่มันเป็นไม้อะไรในส่วนใหญ่เนี่ย
ไม่ซักนั่นน่ะ
ไม้สักทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
เดิมทีพื้นที่ดินเป็นของใครแม่
เดิมเป็นเป็นของป่อ ป่อของปนวล
พ่อนวล พ่อนวลอินทชัยเนาะ
ใช่
เป็นที่ของพ่อ
นั่นนั่นเป็นปีเปิ่นแต่ก็เปิ่นแบ่งกัน
อ๋อตระกูลพ่ออยู่ตรงนี้
ใช่
แล้วพ่อไปเกี่ยวข้องกับพี่ติ๋วยังไงนะมาอินทชัยเนี่ย
อ๋อ พ่อของ พี่ติ๋วนะ เป็นน้องของพ่อ
ของพ่อนวล แม่ตอนนั้นใครมาช่วยพ่อแปลงอะ
อันตอนนั้นมันพอจ้าง จ้างเป็นรายวันเปิ่นมา จ้างลุงนันน้องของประจันนี่ มาแปลง
อืมแพงไหมแม่
บ้านหลังนั่นก็จ้าง ไอ้นันน่ะมาแปลงพอดีแปลงบ้านหลังนั้นแปลงก่อนแม่ซีกระเบียงใส่ให้เปิ่น ที่แม่แปลงไม่รู้เปิ่นซื้อใส่ให้แม่
อืมอ๋อสลับกัน <laughs> แม่แล้วก็สร้างเมินก็ครับใช้เวลา
โอ้เหมือนเหมือน
กี่เดือนนะแม่ หลายเดือนเนาะ
โอ้หลายเดือน ที่นี่ป่อมาตี ตีก็เลยมันมันแห้งมันหดเข้าไปกันเลยเป็นห่างกิเลยป่อก็เลยแบบนี่เลย
ตอนแรกมันตีสนิทกันไว้ใช่ไหมแม่
ตีชนิดไม่นะมาตีไว้
แล้วตอนที่แม่สร้างมันมีก็
ตัวก่อนที่แม่สร้างใหม่ๆนะมันจะมีอัน
มานั่งแหละ
มีอันนั่นเนี่ย มีเปียง กึ่งเนี่ย ตีแบบนี้นี่นี่แบบที่ข้างในนี่ตีรอบนี่นะที่นี่น้ำสาดแล้วแม่ก็เลยตีนะขึ้นไปเลย
อ๋อตอนแรกมันเปิดโล่งใช่ไหมแม่เปิดโล่งเห็นบ้านฝั่งนู้นได้เนาะอ๋อ แต่แรกมาเลยเหรอครับ
แต่แรกมาเลย
ทำไมอะแม่
ป่อใส่นะ
ให้เห็นคนแหละ
แม่ แต่ก่อนนี่แม่บ่ใครให้ใส่ป่อเป็นว่าแขนเฮามันเป่งน้อยนี่นะ เวลาถ้าว่ามันเฮาไม่ค่ำไม่คืนเฮาอย่างมันเฮาหันนี่แน่
อ๋อ มันปลอดภัยด้วยนะแม่เนาะ
ใช่
เขาเห็นคนเนาะ
นี่ลุงที่เนี่ย
เป็นห้องอะไรครับแม่
แต่ก่อนนี่เป็นโคไผ่อยู่บนนี่จ้ะ
อ๋อโคไฟ
แล้วก็ที่นี่แม่ก็ แบ่งตั้งหลุมกันเลยไปแยกกันตั้งหลุมตั้งบนนี่ไม่ยากเลย
โอ้แม่ครัวไฟเหรอ
เป็นโล่งไปเลยจ้ะ
แล้วเตาเตาแม่วางไว้ตรงไหนอะปกติเนี่ย
ฮะ เต่าอยู่ตรงนั้น นั่นก็เฮียน้ำ
ตรงที่นอนเหรอแม่
เขาบะแปงบะตีบะถึง
เพราะอย่างไรแม่ยื้อบะเติง
ใหญ่บอมัน
อ๋อเอาแป้นไม้แค่นี้ก็พอเลย
พอเลย
เอาสุดไม้ว่าเนาะ
เอาชุดใหม่ว่ะ
อ่ะ
ที่ที่ปั้นไปส่งไว้ไว้ปุ่นไง
อ่าครับ
นั่นกะ
แม่กระปันหม้อตรงเนี้ย
ที่ไปไว้ล่าสุดนี่นะ
ใช่ที่เก็บไว้ให้แม่นะอ่าตรงนี้ก็คือเคยมีฝาครึ่งนึง
เออ
มีโต๊ะนั่งตอนหลังฝนมันสาดนะแม่เนาะ
ใช่
เขาก็เลยเปลี่ยน นานแล้วนะแม่ไม่เห็นบ้านใครที่มีบันไดขึ้นทางข้างนี่
บ้านเลยเหรอ
แปลงมาพร้อมกันเลยเนาะ
ประเดี๋ยวนี้เขากระบาดบาดใจกันก็เลยบอกเฮ้ยเตะมันจะบดี
อ๋อ ทำไมอะแม่ขึ้นเหรอ